สัมพันธ์แท้จริงจินกับไฮโซตัวมอแท้จริงเคยคุ้นกันเป็นอย่างดี รู้ทั้งรู้ยังยอมเป็นมือที่3สัมพันธ์แท้จริงจินกับไฮโซตัวมอแท้จริงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีก่อนหน้านี้จากกรณีที่ก่อนหน้านี้หนิงปณิตาได้ออกมาเปิดข้อมูลสาวบุคคลที่3พร้อมหย่าสามีจินและเตรียมฟ้องสาวมือที่3หากย้อนถึงบทสัมภาษณ์หนิงเจ้าตัวได้เล่าว่าผู้หญิงอีกฝั่งหนึ่งเขาก็บอกฉันจะเลิกให้จะเลิกกับเขาก็ยังเหมือนไม่เลิกกันที่ได้ยินมาเป็นแบบนี้ผู้หญิงคนนี้เคยเป็นเพื่อนสามีหนิงมานานแล้วใช่ไหมเคยเห็นเขาฉันไปนั่งไล่ดูสมัย8เดือนที่แล้วตอนแรกนางยังเริ่มต้นด้วยตัวเอ็มอยู่แล้วนางเปลี่ยนไอจีเมื่อก่อนเขายังทักทายเอ้ยยังไงเพื่อนแล้วมาแบบนี้แล้วตอนแรกหนิงคิดว่าสามีกิ๊กกับอีกคนนึงแต่ไปไปมาๆกลับมาเป็นคนนี้ที่เห็นที่สนามบินแล้วคนที่เห็นแล้วมาบอกแม่หนิงคือลูกสาวเอาภาพนี้ไปให้แม่ confirm แม่หนิงบอกคนเดียวกับที่ลูกสาวเล่าเลยแม่หนิงก็บอกฉันคิดว่าเป็นอีกคนนึงพอลูกมาเล่าเพิ่งรู้ว่าเป็นคนนี้ลูกมาเล่าฉันไม่เชื่อแม่เลยใช้สิทธิ์ความเป็นเมียตอนนี้ฟ้องผู้หญิงคนนี้แล้วแต่ผู้หญิงที่เป็นข่าวกับพี่จินปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาคงจะอ้างว่าเป็นเพื่อนกันไปไหนมาไหนด้วยกันและล่าสุดโลกโซเชียลเริ่มออกมาเปิดหน้าสาวร่างเล็กที่ควงสามีนางร้ายจินจรินทร์ธรรมวัฒนะกันแล้วโดยใน TikTok สาวสวยมอโปรไฟล์เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วด้วยว่าคนนี้แหละสาวร่างเล็กซึ่งเจ้าตัวเป็นเพื่อนก๊วนเดียวกับดารามีภาพร่วมเฟรมทั้งเข็มและพัทรดาช่วยเกื้อและโยยศวดีหัสดีวิจิตรแต่งานนี้ก็คงต้องให้หนิงปณิตาธรรมวัฒนะออกมาเคลียร์เรื่องราวทั้งหมดให้กระจ่างก่อนว่าแท้จริงแล้วเรื่องราวเป็นอย่างไรและมอม้าคนนี้คือมือที่3จริงหรือเปล่าแต่ในที่สุดสำหรับข่าวที่กำลังฮอตถูกจับตามองมากที่สุดในตอนนี้คงไม่พ้นประเด็นเรื่องของหนิงปณิตากับสามีจินจรินทร์ธรรมวัฒนะที่หนิงออกมาเปิดเผยในรายการว่ามีมือที่3เข้ามาสาวเอ็มหรือเมแกนก็ถูกจับตามองเพราะมีคนตาดีเห็นบินลัดฟ้าไปคุยงานกับคุณจินแต่เรื่องนี้ยังไม่มีการยืนยันแต่อย่างใดแต่จะพามารู้จักกับเธอก่อนปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการตลาดของบริษัท BB Clinic สำหรับประวัติของเอ็มมีชื่อจริงว่าเมธิกากามลาสนานนท์เป็นนักธุรกิจสาวรุ่นใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2562 เคยดำรงตำแหน่งเป็น Marketing Director ของ BB Clinic บริษัท BB Beauty and Beyond จำกัดซึ่งมีปุ๊กกี้ศินีนาฏเองตระกูลน้องสาวของเป๊กสัญชัยเองตระกูลเป็นเจ้าของจึงทำให้เอมเมธิการู้จักกับนักแสดงสาวธัญญาธัญเรศเองตระกูลพรีเซนเตอร์คนสำคัญของ BB Clinic ไปโดยปริยายสำหรับความสัมพันธ์ของเอมเมธิกาและครอบครัวเองตระกูลนั้นก็ไม่ใช่แค่เพียงเรื่องธุรกิจในช่วงที่เอ็มแต่งงานกับพิชภูติโยธินทางด้านเป๊กสัญชัยก็ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสของเอ็มเมธิกาอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นทั้ง partner ทางธุรกิจที่มีความสนิทสนมกันอย่างมากนอกจากตำแหน่ง Marketing Director ของ BB Clinic แล้วเอ็มเมธิกาก็ยังเป็นหนึ่งในกรรมการผู้บริหารบริษัทถิ่นไทยงามเบื้องหลังเวทีประกวดนางสาวถิ่นไทยงามที่มีปุ๊กศินีนาฏและธัญญาธัญเรศเป็นเจ้าของอีกเช่นกันเรียกได้ว่า ธุรกิจไหนของสาวๆ ครอบครัวเองตระกูล มักจะมีนักธุรกิจมากฝีมืออย่างเอ็มคอยมาร่วมงานด้วยตลอด ถือเป็นทั้งเพื่อนแท้ในชีวิตและธุรกิจ ดูจากประวัติคร่าวๆของเอ็มเมธิกาก็รู้ได้ทันทีเลยว่าสาวร่างเล็กคนนี้เป็นนักธุรกิจที่มีดีกรีไม่ธรรมดาจริงๆ แถมยังเป็นนักเรียนนอกจบจากต่างประเทศ ไม่แปลกใจที่จะได้ร่วมงานกับครอบครัวดัง อย่างครอบครัวเองตระกูลถือได้ว่าเป็นคนที่น่าจับตามองในขณะนี้มากๆ